ป้าบอกมีเป็นผูจะมาหา
แกงหน่อไม้สีมือไอ้ซีพี่น้อง
ผูจะมาหา
อื
ที่เป็นหน้าที่เลย
ม เอา มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเบิดสุผู้สุคนกินข้าวแลงอยู่บ้านตุ้ยตุ้ยมื้อนี้
อ๋อพี่น้อง
ฝากท้องอยู่บ้านตุ้ยตุ้ยเด้อพี่น้องเพราะว่า
สบายดีเหรอ
เพิ่นไปหาหน่อไม้มาได้จนเต็มกระตาว่าซั้น
ไป
อ้าวสิเจ้าคือบ่กึกซะก่อนจะกินข้าว
คนมึนๆอยู่
สวัสดีจ้า
สบาย
มามามา
ซีมดูมีเซียวนัวอยู่
ก็หลายใหญ่ห้างเลย
ไปเสียวนัวแล้วข่อยซี่แล้วมื้อนี้นัวเข้าใจเขาอยู่
บ่นัว โอ้บ้าบ่ ว่า ถูกใจหวะ
มากินแล้วมันเย็น
พอนั่งมักน้อยๆที่ผม
เนาะ
สังคมเราข่อยบ่ได้ฮู้มือหยัง
แกงหน่อไม้พี่น้อง กินแลง แต่ข้อยคือเป็นตาทรงคือกับเพาะสิคืนใช่บ่
ของข่อยหรือของเอื้อ
ของ
อ้าว
กินโลด
เจ้า
เจ้าคือตัก
ไปล้างมือก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิว่าข้อยบ่ล้างมือ
เจ้าคือตักข้าวงามแท้
ผุนค่อยตักให้เจ้าโดนบอกอาผุน
ล้างเลยเด้อ
แซ่บ
ล้างมือเลยเด้อ
เออค่อยล้างนะเด้อ
ผู้ใดว่าบ่แซ่บเนี่ยตีปากเจ้าของโลดเฮ็ดบักแซ่บๆก็ว่าบ่แซ่บ
ที่อย่างเดียว
ว่า
บ่เผ็ด
เออ
อืมมีล้อนี่ไม่เจียว
ร้อนอีกนะ
แต่ห้างมันบ่ห้างหักแต่มันเผ็ดกินได้
ลูกโดดนี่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 
แต่บ่ห้าง
แต่งดีแท้ เอาเต่งโลด
ฟันเหรอ
บ่ซ้อนปัดเมื่อเนาะสั่นแต่เธอนี่
มาช้อนเมื่อจนนาทีจะได้
เออ
ความมือเรียกว่า
หาบ่าวซ้อม
เมื่อเกิดนกเอ้ามาทางผี
ถ้านั่งไปจนนั่งหลับลอย
เอาเหอะมันเต็ม
ถ้านั่งไปจนนั่งหลับหาย
เจ้าคือมาก
เออ
นั่งนักกี่ปูนั่ง
นางยิโบ
ไม่แต่บ่
แล้วบอกว่าโอ้ยไปใส่ดิเมียกันได้แล้ววะ
เราเมื่อย เราเมื่อยดีนะมื้อนี้
แล้วเมื่อยที่ได้ไม่เจียว บ่าวซ้อนนั่น
มันบ่เคยย่างเลย เขาบ่เคยย่างคือเฮา
อืม
อืมกินมื้อนี้ยังเยอะขมอยู่แล้วนี่
นี่อย่างไปอีกแล้ว
ทำไม
มันว่าไม่ได้ขม
มันยังเออมันหื่นๆอยู่นะ
ปกติข่อยจืดมื้อนี้ข่อยหิว
น้ำหนึ่ง
น้ำนึงกับน้ำบ่จืด
ไม่ได้คือมืออย่างเขานะอืม
ฮะ ต้องท้องน้ำเลยเริ่มแล้วมันปวดจักหน่อยกำลังปวดหุ่งนะ
ผมบอก
เย็น
อืมมา
เจ้าคมมาบ่
อืมเราติดสร้างว่ากับผม
เย็นเย็นแล้วแหละบัดนี้
น้ำน้ำเขาโหลหนึ่งเฮ้ย
บาดอัน
มันจะหูมือยัง
รอบสองนั่น ต้มเฮิงๆบัดนี้
แต่ธรรมดาเลย
บ่ขม
เราเนี่ยอย่างให้มันคมจำเป็นมาตรฐาน
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเลย
กำลังอยากไหว้พระนะ
ต้มมันซ้ำน้ำน้ำมันจะสั่ง
เดี๋ยวมันแซ่บ
บัดเป็นมักเพชรหล่อคือเพชรแท้สุดเจ้า
ก่อยได้มาแบบไงดู
พอนะท่านกินนะก็ยังให้มันเศร้าคาทำไมจังน้อยนั่นแหละเคยใส่กระเบือแล้วมันจะพัก มันมันจืดโพดไปก่อน
อืม แกงกระห้อนเขากระห้อน
พวกความหอนผ่อนความเมา
จกเอาเด้อเขาเด้อจกใส่กันเด้อ
อืมแซ่บๆเขากัน
ข้าวเหนียว
หอน เรื่องนี้ก็ไม่ได้ไม่หอน
เป็นอะไร
ไปหอน
พัดลม
เปิดเบอร์สาม
เบอร์สามแล้ว
เบอร์สอง
เบอร์สอง
เอา
เออย่างนี้ก็บอกพักกันหอด
ได้ถึงบอ พี่บอ
หอดซ้ำ
ยังบ่ยังหอดซ้ำ
เอออกสื่อจ้ะนะ
ได้อยู่น้ำโอเคเลย
โอ้ยมันสิเอาเบิดกัน
บ่เผ็ดฮะ
ดีใจ
ซื่อ
บ่เผ็ด
นี่
แบบนี้บ่
ก็กินเหนียวโลด
กินปลาขึ้นมามันก็จะพอช่วยตั้ง
โดยพอชูรสอีกแล้ว
จุดสิเบิดกระปุกมึงแหละ
เออคืนจะคืนมา โอ้ยอันเลย
ขั้นกับขั้นหมองได้กับบอกขั้นเลย
อันบางใส่งามหูมัน อันบางปาก
ใช่เลี้ยงว่านะเขาจับลงไปอันนี้ก่อน
ท่านบางปากกระมอ
มันมันก็เฮ็ดเซนำมันขั้นหรือว่า
ท่านหลอกเขา เขาคิ้วมาไกลๆแล้วก็ยับไป ฉันที่ไกลๆฉันก็กองเฮ็ดกองหักทำไม
เขาเอาครอบมันเขาได้ก่อนยังไม่จบนะขั้นท้ายเดี๋ยวนะ
เอากระไผ่เนาะมันเป็นยังแล้ว
ความสวยอ่ะ จน เอาความสวยหล่อนะไม่จบเอามาแกะชั่วโมง
นักกันนักจนว่ากูเอาเมื่อเพิ่นอยู่บ่
บ่เครียดจะค่อยบ่ทุกคนมาปะ
บ่ได้เป็นคนขี้เกียจมู
อันนี้มาออกมาอะไรเฮ็ดมีสมอยอยู่
มึงขอคิดว่าเจ้าเจ้านี่ลงไปน้อยนึง
อืม
มาชิลบมา
ข้อยเห็นแต่ไม้เขาบ่ได้หาแล้วก็นํไปเมื่อกี้ก็ว่าสิขึ้นเบิ่งเขาท่านเขาหาแล้วสิ
กูจะยินจากมึงว่า ย่างขึ้นทับปุ่นก่อน
เฮามันสีน้ำหาพื้นอีกใด
น้ำไปน้ำก้นก็ยังว่าน้ำน้ำมันบ่ไปไปบ่ฮอดเขาจะเกลือน้ำไปเจ้าลบ จะไปถ่ายอยู่พุ่นที่ถ่ายเขาสิเต้นไปเบิ่งทางนี้ว่า
ก็เมื่อยน้ำคนเจ้าแล้วเขาก็ซึ้งแล้วบัด
ทำไมมานั่งกวนกับบาวซ้อนสลบ
มามามาไอ้คนเขาเพิ่นมาได้
ของปกติเลยน้ำเสียงโอย
เพิ่นว่า
ขาดเสียงโอย
เต้นอยู่เบิ่งกับน้ำคันว่า เออคันได้นั่นเพิ่นดีลบลงมาเขายางน้ำก้นเฮาบ่ทันนะมาฮอดทางแล้วขึ้นเมื่อนั่นเด้ไปแล้วมันเป็นทำไม
แกบาซ้อนแล้วก็ย่างงอยๆอยู่ อ่ะกระซ่า เจ๊อันบาซ้อนกระซ่าก็จะคิดไปก้อนก็ได้
เมื่อยอะไรเมื่อย
ยางอ้อม
ลอยขาเลย
มันบ่ได้ใกล้เลยไปนะ
ย่างไปกับเมื่อยแล้วเนาะ
แม่นไม่ถือว่าได้ห้าด่านอีแน่จะพอแห้งแล้ว
มันโยกๆแบบโอ้ยมันพี่มันเพชรแห้ง
ข้าคิดไปเอาหน่อไม้บ้านที่รถไปรถ
อะ
อืม
ตกคือว่าหมอเล่นไม้มากินกับ
ให้พ่อใหญ่คันเลี้ยงง้อนะเบิ่งให้
มันไม่น้อยเจ้านะ
งานมันขอยต่อยลงมา
เอา
หนัง
มาเล่นไม่น้อย
บอกเล่นไม้เฮ้ย
อืม พอมากินกันแซ่บแบบ
มันทำป่าแล้ว
เนื้อโลก น้ำกินยาหานั่นหานี่ยาหวน
เอากินกับอันแต่มันแซ่บครับ
เออหน่อไม้หน่อไม้โจดนี่ผัดว่ามันจืดซ่ากว่าหน่อไม้นั่นเนาะ
ซ้ำกัน
อ่า
หม้อนั่นหม้อหน้าหม้อเป็นข้าวต้ม
มันมาไง
อันหม้อน้อยมันบ่ได้ยาก อันมันนั่นก็
ซ้ำกันโอ้ยหน่อไม้กัน
หม้ออย่างหน้าแน่
กันหน่อไม้ไผ่เคียงบ้านเฮา
หมอน้าหมอใหญ่แน่
กันหน่อไม้กระซ่าเออน้ำจืดดีดันตัวนั้น
เออ
มันไม่เคยครอบบ้านค่อยนะก็ได้ยินแล้วห้องแต่ไม้ไผ่เริ่ม ไผ่เกี้ยงทุกคนเออไม้ไผ่เริ่ม
กินให้เบิ่งแหน่
อืม กะเพราไม่จะกินได้เลย
ใส่
ยอดมันไม่แซ่บเผาถึง
กินข้าวเด้อ
ฮัลโหล
ไม่เท่า
แกงนอ
กลับมา
ได้เปิ้ลนะ
เยอะป่ะ
เอา
โอ้ก็ออกคม
ถ้าเกิดบริหารคือขอแบบ
ๆธรรมดา
เดี๋ยวเราจะเป็นนางขัง
อืม
จะมาพี่ไหม
มันจะโป่งกับบ้าน
เอากระโต้งกันไม่ใช่เด็กกันมา
กันนั่นแล้ว มันเหมือนยังห้อน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ฮะ
อ๋อ
อืม
ผัดจุห้าอันนั้นเหรอเขาชื่อจึ้งจ้ะ
อืมจึงให้เราครับ
ขออยู่กับมันใหม่ๆ
เอาบอ
ถือมือเพิ่นฮ้อนเด้
โอ้ยปวดปวด
มันโจ๊กเหรอ
มือเฮาฮ้อนเฮาก็ฮ้อน
น้ำ อืมอืม น้ำ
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 แม่นว่าแต่คันนี้เรือแล้วก็บ่ได้เมื่อย
เดี๋ยวไปเจ็ด
เป็น
ปานใด
เลย
ไหมล่ะเดี๋ยวนี้มีแต่แบบนี้ได้
เบิกน้ำเอาน้ำเอาเข่า เอาหมอหุงเข่าให้
เดี๋ยวข่าวบดเนาะ
แล้วก็แม่ก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน เฮ็ดอีก
กินเก่งน้ำไม้หลายคนแสบเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อืม
น้ำ
นะ
ครับ อืมถ้าแม่นว่าเฮ็ดเวียกมาเมื่อยเนาะกินซุมนุมกันอย่างสิโอ้ยอิหยังก็บ่เหลือ
แกงหน่อไม้นี่กินตอนใดก็แซ่บ
อาหารพื้นบ้าน
อ่าประจำชาติจ้า
เอออาหารประจำชาติ
ของอีกของคนลาว
กลางมันแต่มาหุ้งบอก
ค่อยสิเลี้ยงเป็ดไว้อัน อันเฮ็ดคนงานผลเข้าปีนี้
อืม
อืมจะไปเป็นคนงานอยู่ได้เนาะ
ให้เขาเป็นคนงานนำเด้อเขาจะกินตับเลย
อืม ไปปะหน้าก้อยกระลูมะหน้าเจ้าแบบนี้นะ
เขาเป็นเขาเป็นคนงานบอกใกล้ดอก ให้อยู่ในเพื่อนเพื่อนนั่น
มาสิมาเป็นได้นะ
ไอ้นี่มันไป
อยากเดียวผู้เดียวจะได้เนาะพี่น้อง
ไปรับปี้ให้พ่อ
จะเสียไปสีเสื้อมาพาดเอา
อันดา
บ่ได้ยากมีแต่ผู้อยากได้เฟืองนะ
พาดเอาให้กระเบื้องกับหัวเข้าไว้หมุมตู้
อืมผ่าน
ทำไมนี่บ่มีแต่น้องผ่านเนาะ นี่บ่
นี่สเปรย์นะเด้
มีอยู่
อ๋อที่เราเบิร์ดล่ะ
สเปรย์แล้วพาด
ไปแล้วก็ยังใช้กล้วย
ขาดน้องเรา
ตุ้ย กินมากินแม่ที่ตรงนี้
มีเป้าไปใช้หรอกว่าน้องอยู่เป้า
มันไม่ ไม่อยากมันขม
ตกลงแล้วเนาะ
มันเผานั่นมันแซ่บดอกมันแซ่บ
แต่ถ้าเผาอะเขายอมรับเขากับพ่อพ่อ เปิดได้อยู่ ผมบอก
ผมกับมันมาเลยอ่ะ
คมอยู่แต่คันเผานั้นมันพอดีแซ่บกับดอกนั้นยอดมากกว่ามากินตั้งแต่น้ำมัน
เขาอยาก
ก็มีตัวนี้มันนะ
ถ้ากระเดาคมทอดยังอีก
มันดอกลิ้นไม้นะเผาก็อันนั้นมักสไลด์น้ำแซ่บ มันตาคือมันเป็นแต่เบอร์นะเราเผาอะ
เขาแบบ
มันเป็นหื่นๆไม่ได้
มากินผักโงนน่ะ
งนแบบไหน
เราโงน ผักโงน
มันก็งนนะ
บ้านที่มีคนเบิ่ง
แบบดาจังสิบ่มี
ใบมันคือกันครับ
อื่นบ่คือกัน
โอ้มันเป็นเครือแล้วก็มันคือกันดอก
คือแบบใด
เคยถูก เครื่องบอกเขาสิ
คือแบบใด
ไปอีโทกกันเด้
เดี๋ยวค่อยสีพิมพ์
ไปอีโทกนั่น
เออพิมพ์มาโลดสิเบิ่ง
บ้านเพิ่นก็ก๋วยเสียกัน
บ่แม่นบ้าน
เจ้าคือเอียงอ่ะ
บ้านก้อยบ่แม่นมาก๋วยเตี๋ยว
บ้าอะไรคือเอียเจ้านะ
บ้านก้อยมากันนะ
เอาก็คือ
เฮ้ย
บ้านเขาอ่านเอิ้นหยัง
อันไหน
ไปอีโทกนะ
บ่จับอีโต
มาห้ำปอกนั่น
มาห้ามเป่า
คือห้ำปอก
เป็นเจ้าคนเบ้าเอาขอบขอเต็มเต็มเด้อมันจิเหลือง
คือมาห้ำปอกนั่น
อืมครับ
บ้านไทยเริ่มมาพวกก็จับ
มามาผมเป็นแม่เด้อยังเป็นแส
บ้านเขาหน้าเอิ้นมา
มันก็เออแบบเออชี
นี่ก๋วยเตี๋ยว
บ้านเขาหน้าเอิ้นพักหยัง
เฮ็ดได้จะสิบ่มี
อาจจะมันของบ้านเจ้าของพังยังเอา
อันอีหยังมันเป็นเครือจามันแล้วนะ
โอ้ได้ป้านี่
มันเป็นเครือ
เอาดอกมันมาห่อยเล่นเต็กเราเฮียน
ดอกมันกะมาเผามานึ่งกินกับกอยปลากับนั่นน่ะแซ่บ
เขาไปจับซื้อมัน
มีแต่ยาง นี่นั่นแหละ
เป็นยัง
ได้ได้
เขาไปจับซื้อเอิ้นมา
ถ้าไปทางนั้นเราต้องห้องแล้วเห็น
มีเฮ้ยมี จะเอามาให้ยังน่ะ
นึ่งกิน กับแก้วกับก้น
ห่อยเผ็ดเอาดอกมันมาห้อยเล่น
ดอกมันแห้งแซ่บ
เพื่อยังกันนะ
ทั้งงอน
อืม
ผักโงนก็แท้เลยเรียกได้ผักโงน
อย่าคือดอกหักนี่เนาะ
แต่น้องเห็นบวกทำไมเนาะ
อันนี้ผ้าพาลายสีได้ดอก
อยากจะถ่ายมาดอกกุหลาบ
ดอก
ฝ่าย
ทันดีทันได้ดิ
ดอกหัวไม่มีหรอก
ไปบลบอ
อันดับ
เพิ่นบ่ได้กินนะก่อนบ่กินเฮ็ดเพิ่นเพิ่น
แกงใส่ตัวเดียวกัน
ออกไก่บด
นั่นนั่นกิน
อืม ไปตุ้ย
บ่นะคนไปที่กินเบิดเอามาไว้เด้อมันคือมันยา
เด้อขอสัญญา
อยากขึ้นแบบ
คือเขาแรกเลย
คอยนะกันดึกจังนอนนะคอยกินอยู่แล้วกันคอยนอนไว้นั่น
เคยรู้ แต่ว่าเมื่อไปที่เคยกินแต่ว่าได้ตัวเมื่อไปตอนเว้นกันว่ายากยากกับ
ไปกินมันเพื่อนมันแบบมันแต่หิวอยู่
แต่นอนโตเขาแรกเออมันบ่อยากดอก
บลาย
แต่ว่าดึกนอนเนี่ยเอ้ย
น้อยหนึ่งพอไปป่า
นอนบ่รับอยู่แหละแต่อยู่
เออกะลา
มันอ้วน
อ่า
โอ้ยกินได้ไป
ท้องห้องนั้นบ่ลุกกินบ่ได้ อดก็นอนบ่ได้
มาเด้อ
เอาลองโลด
ลองรถยังเราอยู่ป่าแล้วเราไปนอนหน้าบ่
เป็นทาง
ตา
กินข้าว ตาตำรวจมาของเขา ไว้
จะได้
รถลงรถที่โลกไปแล้วเองเขานะ จูงรถมาบนน้ำมันนะห้องเป็นหนังห้าหมื่นผู้เล่นหมู
อืม นั่นน่ะน้ำมาพี่
เออลงพิเตอร์เขาเอาไปเล่นงูกันนำไปหมดแล้ว
ไปได้เท่าไหร่
นะ
ไปเท่าไหร่ไป
เออก็เอาคันเถอะวัดได้ไปได้ชาวบ้านเขาก็เอา
อืม เอาเห็นให้เป็นหนึ่งแล้วก็ริ้วครับ ลูกแรกจะคนท้อง
จับ
อืม ลูกแรกเฮ้ยมัน
เออยังได้มีได้เพิ่ม มาหน่อย นักมือดูแม่
อันนี้จบ
มันถูกจับ
ตอนนี้เราอยู่ไส
แล้ว นี่แหละมีเหินแล้วมีมีปัญหาแปลทำไมวะจะมีได้ไปเนาะ นี่เหินอยู่พาโฮไปนี่เนี่ย
ผมคือกินไปทั้งที่ เออเนาะ
อยู่อีบอนอยู่เหินอีบอนผู้รู้
นะอิ่มเลย
กินแล้วกันได้พี่น้อง กินซ้ำนี่แหละยังมาแรง กินข้าวบ่หิว
เพื่อนกินช่องยกให้จะมาหุ้มมาตกมึง
ทีนี้
โอ้ยนะพี่น้องบ้านน้ำนี่นั่งหันล้างใส่ช่องงอกมากอกจิกเนี่ยเนาะ
มันแม่
แค่ละห่างท้องมันใช่ไหม
ลงมัน มีแรงเนี่ยกันลงไปดำน้ำมาข่าวไปห้า
ครับมืดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ค่ะก็
นะ
ไปพี่น้องเอ้ย
ไก่นี่เพิ่นดำหน้าน้ำได้เนาะ
ปีนี้ก็
ห้ามันตายแล้ว
คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวไว้ซ้ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อคลิปนี้กลับมาแล้วจ้า ติดตามมื้อแลงว่าสิไลฟ์สดจักหน่อยพี่น้อง
บ่น้อย
ทางสอด
เวลาไปนอนหรือเปล่านะ
เบาเขาบอกให้เจ้าไปไหนนะ
ที่เข้ามาเพิ่มจะมัน
อืม
ไม่ได้ขับเบิ้งแล้วมัน
เอฟ ซี บอกว่าให้บ่อาจไปนั่งด้วย
ย่าไม่ได้ขับเบิ้งมันแรง
เฮ็ดหยัง
จากบ้านตรงคู
ฮะ
การบ้าน
แต่ไปกับเบิ่งนะแต่ว่า
อ้าวก็ตอนเช้าก็ได้
ตอบคอมเมนต์ไว้สั้นว่าคอน
อืม
เขาไม่ได้ตอบสองมือหรอกครับ
หรือว่าสิต่อแข้งต่อคานเมื่อคืนนี่ลูกๆนะบ่
แต่นางเว้นอีกเลย
โอ้ยคอมเมนต์ยังได้ตอบเบิดแหละ
น่ะ เออ
โอ้ยเฮ้ย นั่นตอบเบิดผู้แห่งสกุลยาตอบคอมเมนต์นะ
เจ้าก็ได้
ยังขมอยู่
เฮ็ดเชียงแมวดูคือเมื่อคืนนี่นะเชียงแมวเมื่อคืนนี่นะคือคือนะ
คืออะไร
แล้วหัวผู้เดียวเมื่อคืนนี้
เออ
พี่น้ำยังบอกว่าเหมือนมาก
เอานาง
ทำดอกนี้ก็ไม่เถอะ
เพชรแล้วพี่น้องก็สิเฮ็ดเชียงแมวบ่ได้
แม่กินบ่ได้เผ็ดนั่น
คือเดี๋ยวคือมันอย่าเจี๊ยบ เอามาพริกเนี่ยบัดนี้เอามาใจมันเบิดเนี่ยบัดนี้ อ้ายพี่น้องเอ้ย
บ้าน